มัดเทปีเนี้ยมันดีไว้ย คนซื้อตีบวก9กันแสดงว่าแม่งมีคนตีบวก9อยู่ อืม ค่อยมีอะไรวะ กาดาบี้มีคนจองผมแล้วนะ40,000ไอ้นี่แหละ ไอตัวนี้แหละ สัตว์ อาราคาเดมี่ดราม่าดราม่าอีกแล้ว มีอะไรวะ ไหน ไปดูดิดราม่าอะไร
พี่ก็เต้นผมก็มีคำถามกันนะ
ใช่ เพราะอะไรเนี่ยกูเชื่อมโยงกลับไปให้ฟังก็คือ อย่างที่บอกอะ
ผมบอกเลยนะว่ามันแต่ก่อนอะแต่ก่อนพี่ก็ไม่ต่างอะไรกับผมเดี๋ยวนี้หรอก แล้วแต่ก่อนอะพี่ก็เวลา อ่ะพี่ฟังผมก่อน
พูดเลยกูอยากรู้ว่าใครคิดยังไง
ถ้าไม่ใช่พี่เถียงได้เลย แต่ผมว่าน่าจะใช่
ว่ามา
แต่ก่อนอะเวลาซ้อมอะพี่ก็ด่าคนในแก๊งเหมือนกัน
กูด่าว่าอะไรลองยกตัวอย่าง
เวลาเล่นอ่ะไม่เวลาเล่นอ่ะมันมี เวลาเล่นอ่ะ แล้วผมไม่เคยแล้วผมไม่เคยมาพูดแบบกับพี่แบบนี้เลยนะเว้ย
อ่ะกูขอแย้ง
คือผมไม่เคยแบบมาแต่มันมีอ่ะ
มีฟังกูก่อนสิ
อ่ะพี่พูดมา
ทุกครั้งที่กูด่าน้องๆอ่ะตอนจบกูขอโทษไหม อ่ะอันนี้ลองถามน้องๆดิเฮ้ยมึงมารวมคุยตรงนี้ดิตรงมโนกอ่ะ มึงจะไปแยกทำไมอ่ะมึงเรียกกลับมาดิ
ผมพยายาม calm down พี่โหนกอยู่
มามึงเอามานี่เลยมโนกอ่ะเดี๋ยวกูนี่เอง
พี่ปิดเสียงไปเลยเสียง stream เนี่ยไอ้เหี้ย
เห็นปะ
เกลียดขึ้น YouTube เว้ย
เห็นไหมน่ะแชทดูดิมันยังกลัวว่ามันยังโดนดราม่าอยู่เลย
ไม่แต่ อันนี้ก็แล้วแต่
ดราม่าเหี้ยอะไรกูไม่เห็นเป็นดราม่าอะไรเลย
มึงถาม
แล้วปิดยัง
มึงกูถามหน่อยเนี่ยน้องๆเนี่ย
อะไรวะ
ปิดเสียง
พี่โหนกปิดเสียงหน่อย
เนี่ยถามหน่อยว่าเวลากูด่าน้องๆเนี่ยมันบอกว่าก็จีมันบอกว่าผมอ่ะเคย
กูเฉยๆมากเลยอ่ะ คือมันเป็น
ขอโทษน้องๆไหม
มันเป็นปัญหาเว้ยมันเป็นปัญหาแค่มีเรื่องกันในแก๊งเว้ย
พี่ก็ติด
แค่นั้นเองมันไม่ได้ดราม่าอะไรเลยอันนี้มันเหมือนเป็น story มากกว่า
เอางี้ดีกว่า
อ่ะไม่แล้วกูหมายถึงว่าตอนจบอ่ะกูได้ขอโทษพวกมึงไหมที่กูพูดว่าทำน้ำเสียงกูแบบไม่ดีอะไรเงี้ยกูก็ขอโทษนะอะไรเงี้ย
ใช่
ถ้ามองก็เป็น story อ่ะ
ผมเล่นกับ
มันไม่ใช่ดราม่าเว้ย
ไอ้หลัง
คือการทะเลาะกันไม่ใช่ดราม่าเว้ย
ไม่ปิดผมไม่ปิด
หมดเลยแล้วพี่ก็บอกผมว่า
อยากให้รู้ว่าปัญหามันมาจากอะไรเว้ยผมเบื่อแล้วผมทำมาผมรักมันจะตายที่ JK
จำได้
นั่นแหละ
ผมอยากแก้ปัญหาตรงนี้สักทีเว้ยแก๊งมันจะได้ไปต่อ
ยังไงเนี่ยพวกมึงต้องไปฝึกกันมาใหม่นะ อะไรประมาณนี้
ไปถึงเวลาซ้อมดิ
ไม่แต่อ่ะไม่มุมมองผมสำหรับพี่ก็เจียอ่ะเท่าที่ผ่านมาอ่ะที่พี่เคยบอกว่า พี่อ่ะบางทีพี่ก็เรียบเรียงคำไม่ถูกแก้คำไม่ถูกเพราะพี่ไม่ใช่คนไทยแท้ถูกไหม แล้วบางทีพี่อารมณ์พี่ออกมาแล้วพี่คำที่พี่พูดมันก็มีอยู่แค่คำวนๆเหมือนเดิมไอ้เหี้ยบ้างอะไรบ้างเงี้ย
กับแฟนผมก็น้ำเสียงไม่ดีบางทีน้ำเสียงผมคนน้ำเสียงอย่างนี้แต่ผมมาขอโทษตลอด
ไอเวเงี้ยที่เราเตรียมมันไปอ่ะมันก็ทำได้นะพี่
แตก ยิงโคตรกาก
กูไม่เถียงเลยว่ากูเคยด่าใช่มันต้องด่ามันมีต้องด่าอยู่แล้วแต่ว่าในคำที่ด่ามึงต้องดูด้วยว่าณตอนนั้นน่ะเหตุการณ์หรือว่ามูดมันเป็นยังไงถ้าด่าไปแล้วมันมูดมันเสียกูก็เลือกที่จะพูดอย่างอื่นแทน หรือถ้ามันไม่นี่จริงๆก็ด่าไปรายตัวไปว่ามึงยังไงมึงทำผิดพลาดด้วยเรื่องอะไร ถ้ามึงด่าโดยที่มึงใช้แบบ กูจะพูดยังไงเดีย
ไม่ก็ตัวอย่างไงพี่ติ๊ดวันนั้นที่จำได้ไหมเล่น story จบมาแล้วที่พี่ พี่กจีบอก
สภาปิดแล้วโอ้โหพี่วินัย
ใต้ร่มนู่น
ประสาทจะเสียพี่เอ้ย
ที่พี่กจีบอก
แล้วพรุ่งนี้หยุดวันด้วยสภาเครียดเลย
วันนั้นอ่ะพี่ติ๊ดก็ไม่ได้ดุด่าอะไรน้องๆทั้งที่ทุกคนทั้งที่ mood แม่งโคตรแย่เลยนะวันนั้นอ่ะ
พี่ขอโทษตลอดเก้า
สถานการณ์มันไม่ควรมันเหมือนถ้าแบบ
แล้วกลับกันแล้วกู
ซ้ำเติมน้องๆไง
กูด่าคนบ่อยแล้ววะ อันนี้ถามตรงๆเลย คิดว่าบ่อยเหรอ
บ่อยนะพี่
บ่อยเหรอ เช่น ตอนไหนบ้าง
ด้วยน้ำเสียงพี่ด้วย แล้วก็อาคำด่าพี่อาจจะไม่ได้แรงนะ แต่น้ำเสียงพี่อ่ะมันรู้เลยว่า พี่แบบจี้จนแบบว่ามันเหมือนพี่หงุดหงิดจริงอ่ะนะตอนนั้นอ่ะ
ตอนไหนวะ
โอ้ทั้งซ้อมทั้งอะไรก็แล้วแต่อะพี่
แต่น้ำเสียงมึงอะก็จิเวลามึงด่ามึงคือด่าด้วยอารมณ์หงุดหงิดจริงๆ ถึงกูถึงได้บอกไงว่ามูดมันเสียเพราะว่าอารมณ์ที่มึงด่าออกไปคือมึงไม่พอใจถูกไหมล่ะ อันนี้กูพูดถูกไหมคือมึงไม่พอใจที่เขาเล่นแบบนั้น
ตอนซ้อมเนี่ยคือช่วงไหนวะ ช่วงหลังเกิดเรื่องพี่เวหรือเปล่า